ครับก็สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้ผมอาจารย์ธิติ ธาราสุขก็กลับมาพบกับสมาชิกทุกท่านอีกครั้งหนึ่ง วันนี้เราก็จะมาคุยกันใน topic ที่มีสมาชิกหลายท่านสอบถามเข้ามาเกี่ยวข้องกับตัว Canon 200D กับ 800D ว่ามันน่าใช้ไหมนะครับมันก็เป็นคำถาม ยอดฮิตนะครับ ซึ่งก็ค้างคามาถึงตอนนี้ <laughs> ครับก็เราก็พยายามที่จะทำให้เขาเรียกว่า สมาชิกหลายท่านเนี่ยได้คำตอบที่น่าสนใจไป ต้องขอบอกก่อนนะครับ ผมไม่มีตัว200D หรือว่าตัว 800D แต่เดี๋ยวผมจะใช้ ตัว 80D เนี่ยอธิบายให้ฟังว่าไอ้2ตัวนั้นมันมีความแตกต่างหรือเหมือนกันอย่างไรนะครับ เมื่อมาเทียบกับตัว 80D ซึ่งถือว่าเป็น benchmark หรือว่าตัวท็อปสุด นะครับท็อปสุดในไลน์ของmirrorless ในตระกูล Canon ที่เป็น APS-C นี่ผมไม่รวมตัว 7D นะ เพราะว่า 7D เนี่ยมันจะใช้ processor หรือหน่วยประมวลผลเนี่ย2ตัว ซึ่งมันก็แน่นอนครับ กล้องก็จะทำงานได้เร็วมาก แล้วมันก็จะเหมาะกับการถ่าย หลักๆเนี่ยหลายคนจะเอาพวก 7D ไปถ่ายพวกกีฬาสปอร์ตนะครับที่ต้องการประมวลผลเยอะๆ แต่นี่เราไม่จำเป็นเราไปมองที่ รูปทรงแล้วก็การใช้งานเป็นหลักแล้วกัน ตัวกล้องนะครับถ้าเกิดเรามองภาพเนี่ยตัว 800D หรือว่าตัว 200D ก็ตามมันตัวไซส์เนี่ยมันจะ vary ตามนะครับถ้าเกิดเราพูดถึงตัว 200D 200D จะเล็กกว่านะครับคือพูดง่ายๆจะเล็กกว่าตัวที่ผมกำลังจับอยู่เพราะที่ผมจับอยู่เนี่ยเป็น 80D ตัว 800D ก็ยังคงเล็กกว่าเหมือนกันดังนั้นการเล็กกว่าก็ทำให้ grip เนี่ยนะครับการจับ grip เนี่ยมันนิ้วก้อยอาจจะหลุดนะครับหลายคนเนี่ยเวลาซื้อกล้องเคยตั้งคำถามว่าทำไมหลายคนถึงต้องซื้อกล้องก็ต้องซื้อ grip grip ก็คือส่วนที่ยื่นต่อไป ต่อจากท้ายตัวนี้ไปนะครับไม่ว่าจะเป็น grip ที่เป็นแบตเตอรี่หรือ grip ที่เป็นตัวจับอย่างเดียว ถามว่าทำไมถึงต้องซื้อ grip นะครับเพราะว่าลักษณะของการออกแบบกล้องเนี่ยถ้ากล้องมันตัวเล็กเกินไปเวลาเอามือจับลองดูดีนะครับ นิ้วชี้เนี่ยจะต้องประทับลงบนตัวปุ่มกด ดังนั้น ไอตัวที่เขาดีไซน์ไว้ที่มันเว้าเข้ามาตรงเนี้ยนะครับเว้ามาตรงเนี้ยมันก็คือที่วางของตัวนิ้วกลาง นั้นเมื่อนิ้วกลางวางเสร็จปุ๊บเกิดอะไรขึ้นครับ นิ้วกลางวางเสร็จปุ๊บก็ต้องมีนิ้วนางกับนิ้วก้อย ซึ่งกล้องถ้ามันดีไซน์มาดีพอสมควรเนี่ยมันใหญ่พอสมควรเนี่ยนิ้วก้อยเวลาวางปุ๊บมันจะไม่หลุดนะครับเมื่อไม่หลุดปุ๊บเวลาลักษณะการจับ ดูนะครับ สอดนิ้วเข้าไปแล้วก็จับ ก็จะเป็นในรูปแบบนี้นะครับก็จะจับแบบนี้ นะครับนิ้วก็จะไม่หลุดนะครับนิ้วก็จะไม่หลุดนะ แต่กล้องบางตัวอย่าง 800D หรือว่า 200D ถ้า body มันเล็กกว่ามันก็จะหลุดมันก็จะประมาณนี้ก็จะเกี่ยวแบบนี้ นะครับเกี่ยวกับนี้ถามว่าลักษณะการจับของกล้องรุ่นเล็กรุ่นใหญ่มันแตกต่างกันตรงไหนก็คือ ยิ่งรุ่นเล็ก โดยเฉพาะถ้าเราเปรียบเทียบอย่างเช่นเอากรณีศึกษาตัว EOS R กับตัว EOS rp เนี่ยมันก็แตกต่างกันกริปเนี่ยจับแตกต่างกันเลยนะครับตัว R เนี่ยก็จะเป็นจับแน่นคล้ายๆ 80D แต่ถ้าเกิดตัว RP ก็จะจับคล้ายๆกับตัว 200D แล้วกันนะครับงั้น 800D ก็อยู่ตรงกลาง ระหว่าง 80D กับ 200D ไอ้เรื่องของการจับเนี่ยแต่ละคนเนี่ยจะต้องเอามือไปทดลองจับของจริงๆก่อนถึงจะตัดสินใจได้เพราะมือแต่ละคนไม่เท่ากัน นะครับระยะนิ้วความอวบใหญ่ของตัวข้อผู้หญิงผู้ชายแตกต่างกัน ทีนี้เราพูดถึงรูปทรงภายนอกก่อนนะครับการที่เราจับแบบนี้ของกล้องในสไตล์นี้ไม่ว่าจะเป็น 200D 800D หรือว่า 80D ก็ตามจับแบบนี้ ถ้าเกิดเราติดตั้งเลนส์ตัวสั้น นะครับมันจะไม่มีปัญหาเลย เพราะมันจะจับได้สะดวกนะครับแต่เมื่อไรก็ตามที่เรา ใช้เลนส์ตัวที่มันยาวปุ๊บนะครับเวลาถือมาปุ๊บเนี่ย คือมือใหม่จะถือกล้องแบบนี้นะครับดูนะครับแขนยืดตรงออกไปแล้วถือกล้องแบบนี้ การถือกล้องนี้เมื่อใช้กับเลนส์ตัวยาวๆเนี่ยนะครับมันจะมีปัญหาแรงบิดมันจะมีอยู่ตรงนี้มันจะอยู่ตรงนี้มือก็จะไขว้อย่างนี้นะครับคือมันจะมีทั้งแรงกดไปข้างหน้าแรงเฉียงไปนะเวลาจับมันจะมีปัญหาเวลาถ่ายปุ๊บก็จะส่าย นะครับเพราะฉะนั้นคนส่วนใหญ่ก็เลยถูกสอนให้จับกล้องด้วยการเอามือประทับแบบนี้นะครับ จากนั้นเวลาเราจับเสร็จปุ๊บนะครับ ตากล้องแบบนี้แต่ถ้าเกิดเราอยากจับมือเดียวนะครับ ให้เราพลิกกล้องมาทางนี้นิดหนึ่งนะครับบิดมานิดหนึ่งนะครับให้น้ำหนัก นะครับมันถ่ายเทลงตรงนะครับเขาเรียกว่ากล้ามเนื้อในส่วนเส้นบริเวณตัวนี้นะครับ แล้วเวลาเราจับปุ๊บก็จะกลายเป็นแบบนี้มันก็จะสะดวกขึ้นจะไม่เป็นแบบนี้แบบนี้ปุ๊บมันจะเกิดแรงบิดนะครับทำให้จับกล้องไม่ถนัดก็จับแบบนี้เฉียงๆนะครับแล้วเสร็จแล้วเวลาจะยกถ่ายปุ๊บถืออย่างนี้นะครับเวลายกถ่ายปุ๊บก็ค่อยหันกล้องมาแล้วก็จับแบบนี้นะครับนั้นเวลาที่เราพูดถึงกล้องในตระกูล 200D 800D เนี่ยมันก็จะมีลักษณะที่มันโดดเด่นกว่ากล้องพวก mirrorless อย่างพวก XT20 นะครับตรงที่ว่าการจับกระชับกว่านั้นคนที่จะซื้อพวก 800D 200D เนี่ยก็จะได้การจับที่กระชับนะครับถ้าเปรียบเทียบกันถามว่าไอ้2ตัวนั้นมันแตกต่างกันตรงไหนนะครับไอ้ตัว 800D 800D เนี่ยเขาในรหัสต่างประเทศเนี่ยนะครับถ้าเราไป search ใน Google ถ้าเราอยากค้นหาข้อมูลในต่างประเทศเราอาจจะไม่เจอ ตัว 800D เราจะต้องใช้คำว่า T7i หรือ T7i นะครับนี่เป็นสเปคในต่างประเทศดังนั้นเวลาเรา search เราก็ต้องดูนิดนึง แล้วก็กล้องในตระกูล 200D กับ 800D เนี่ยมันเป็นกล้องที่อยู่ในตระกูลที่เรียกว่า entry level หรือเริ่มต้น คำว่าเริ่มต้นก็หมายความว่าตำแหน่งปุ่มที่ผมเคยบอกไปในคลิปก่อนหน้าเราไปหาดูถ้าเกิด ไม่ขี้เกียจนะครับ <laughs> แต่ถ้าขี้เกียจก็เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟัง ในลักษณะของกล้อง Canon เนี่ยเขาจะดีไซน์ชัดเจนว่าในตระกูลที่เป็น entry level จะไม่มีจอนะครับ แล้วก็ปุ่มตัวเนี้ย นะครับ drive mode ก็จะถูกย้ายไว้ตรงนี้ นั้นตรงนี้ก็จะโล่ง ถ้านึกภาพไม่ออกให้นึกภาพตัวนี้ครับ ของตัวกล้องSony A7 Mark II นะครับ ก็ตัว A7 Mark II ก็จะถูกดีไซน์คล้ายๆกับกล้องในตระกูลเขาเรียกว่า entry level ของตัว Canon เพราะถ้าเราดูแบบนี้ปุ๊บ ตรงซ้ายเรียบๆ ตรงขวามี drive mode นะครับ แล้วก็มีปุ่มปรับนิดหน่อย มันก็จะไปสอดคล้อง ถ้านึกไม่ออกก็ถ้าเป็น mirrorless ก็ให้นึกถึง M50 แต่ถ้าเกิดเป็นตัวในตระกูล entry level ก็นึกถึง 200D กับตัว 800D อ่ะมาตรงนี้ทั้ง 200D กับ 800D เนี่ยเปิดตัวเมื่อปี 2017 ปีนี้ 2019 ก็เปิดตัวมาแล้วประมาณเกือบ 2 ปีนะครับ 2 ปีตัว 800D จะเปิดตัวก่อน 200D เปิดตัวทีหลังห่างกันประมาณสัก 4 เดือน ทั้ง 2 ตัวเป็นเซ็นเซอร์ 24 ล้านก็คือเท่ากับตัว 80D เลย นั้นมันก็คือจะบอกว่าเป็นเซ็นเซอร์ตัวเดียวกันก็อาจจะไม่แปลกนะครับ ตัว ISO เนื่องจากตัว ISO ของตัว 200D กับ 800D เนี่ยมันดันไปได้เท่ากัน เพราะมันเป็นรุ่นหลังๆ ไอตัว 80D มันเป็นรุ่นก่อนหน้าจะดันได้น้อยกว่านะครับ ใช้จอเอกลักษณ์ของตัว Canon ก็คือจอ flip แบบนี้นะครับ flip ก็สะดวกนะครับ ถ่ายตัวเองก็หันมาแบบนี้นะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าจะจับถนัดหรือเปล่า เพราะว่าตัว 800D มันก็ไม่ได้เบานะครับ เพราะ 800D เนี่ยมันจะหนักประมาณครึ่งกิโลนะครับ ก็คือ 532 กรัม แต่ตัว 200D เนี่ยจะหนักอยู่ประมาณต่างกันมาสัก 80 กรัม ตีไป 100 กรัมแล้วกัน ทั้ง 2 ตัวเนี้ยนะครับ 800D ก็จะถ่ายภาพต่อเนื่องนะครับ 800D นะ ถ่ายภาพต่อเนื่องได้ 6 เฟรม per sec ถามว่า 6 เฟรม per sec มันแค่ไหน มันก็น้อยกว่า 80D อยู่ 1 เฟรม per sec เพราะว่า 80D มันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นกล้องระดับ semi-pro ที่เกือบจะ top แล้วล่ะนะครับ ถ้าเราไม่รวมตัว 7D นะครับ แล้วก็ตัว 800D เนี่ยเขาก็จะถ่ายได้แค่ตัว Full HD ไม่ได้เป็น 4K หลายคนก็อาจจะชอบตัวอะไรครับ M50 แต่ M50 ก็ถ่าย 4K ได้ค่อนข้างแย่เพราะมันจะ crop ซึ่งก็จะไปเหมือนกับตัว Canon EOS rp ซึ่ง 4K ก็ crop เหมือนกัน ซึ่งผมคิดว่ามันเป็นจุดบอดนะครับ ซึ่งไม่รู้จะ crop ไปทำไมแล้วก็ใช้ คือกล้อง Canon ส่วนใหญ่นะครับ เมื่อเวลาคุณจะไปถ่าย 4K เนี่ย คุณจะมีปัญหาทันทีในเรื่องของDual Pixel นะครับ คุณจะใช้ Dual Pixel ในการโฟกัสไม่ได้ แต่ว่าตัว Full HD ไม่มีปัญหานั้นเวลาคุณจะถ่ายวิดีโอให้คุณนึกเสมอว่าเวลาคุณซื้อ 200D 800D หรือว่า 80D เนี่ยให้คุณนึกเสมอว่าคุณจะถ่ายได้ Full HD Maximum 60 frame per sec ซึ่งก็ถือว่าสมเหตุสมผลแล้วนะครับ ตัว 800D กับตัว 200D เนื่องจากเป็นตัวประหยัดนะครับ ตัวปริซึมข้างในเนี่ยมันจะเป็นเขาเรียกว่าเป็น pentamirror pentamirror คือจะเป็นกระจกกลวง ซึ่งมันจะแตกต่างจาก 80D 80D จะเป็นปริซึมของแท้ก็คือจะเป็นเขาเรียกว่าแก้วตันนะครับแก้วตัน แต่ตัว 800D กับตัว 200D จะเป็นเขาเรียกกระจกสะท้อนภาพนะครับจะไม่ใช่แก้วตันดังนั้นมันก็จะมีคุณสมบัติบางอย่างที่มันแตกต่างกัน แต่ข้อดีของกระจกนะครับที่เป็น pentamirror คือมันเบา นั้นคุณก็จะได้กล้องที่ของ 800D กับ 200D ที่มันเบากว่าตัว 80D แล้วก็ถ้าเราเอากล้อง 200D กับ 800D เนี่ยไปเปรียบเทียบกันนะครับ 800D มันจะถอดรหัสถอดโคลนนิ่งมาจากตัว 80D มากกว่า ดังนั้นมันก็จะมีจุดโฟกัส 45 จุด นะครับ ซึ่ง 45 จุดมันก็จะไปเท่ากับตัว 6D Mark II นั้นคุณซื้อ 800D คุณก็จะได้ระบบโฟกัส เหมือนกับตัว 80D แล้วก็เหมือนกับ 6D Mark II นั่นก็หมายก็เป็นชุดเดียวกันนะครับ ใช้ทั้งตัวเซนเซอร์ APS-C แล้วก็ตัว Full Frame นะครับ แล้วก็ ตัว2แต่เนื่องจากตัว 200D มันเป็นตัวเล็กนะครับ ตัว 200D จะมีจุดโฟกัสแค่ 9 จุด มันจะแตกต่างกัน ดังนั้นถ้าเกิดราคามันไม่แตกต่างกันมากนักนะครับ ถ้ามองที่จุดโฟกัสอย่างเดียว ผมก็อยากจะแนะนำให้ลองมองไปที่ตัว 800D น่าจะเหมาะสมกว่า แต่ 200D ก็จะมีจุดเด่นของเขาคือเบานะครับ เบาสะดวกนะครับ แล้วก็ 200D เนี่ยเขาก็จะ ถ่ายภาพต่อเนื่องได้น้อยกว่า ก็คือ 200D 5 เฟรม per sec นะครับ 800D 6 เฟรม per sec 80D ตัวเนี้ย 7 เฟรม per sec คิดง่ายๆแล้วกัน แล้วก็ ตัว 800D นะครับ เวลาถ่ายวิดีโอเนี่ยเขาจะมี digital Video Stabilization มันจะเหมือนกับตัว M50 แต่ตัว 200D ไม่มี 80D ก็ไม่มีนะครับ แล้วก็ตัว Flash นะครับ Flash ก็คือกล้องตระกูลเนี่ยมันจะเป็นกดแฟลชแบบนี้นะ กดปุ่มนี้ก็มีแฟลชเด้งขึ้นมา แต่เราต้องเปิดเครื่องก่อน แล้วก็อยู่ในโหมดเดี๋ยวนะครับ อ๋อโทษทีไม่ได้ใส่แบตนะครับ เปิดให้ดูไม่ได้ จะมีปุ่มตัวนี้นะครับ หรือถ้าเกิดเราตั้งโหมด เป็นโหมดเขาเรียกว่า auto แบบ Intelligent ที่รวมแฟลชนะครับ เวลาสถานการณ์ที่มันต้องการใช้แฟลชนะครับ ตัวปุ่มสี เขียวตัวนี้นะครับ ลองดูนะ นี่เป็นโฟกัสของตัว โอเคมาละจุดสีเขียวตัวนี้นะ แฟลชจะเด้งออกมาเองถ้าแสงไม่พอนะครับ แล้วก็ตัวน้ำหนักนะครับผมบอกไปแล้ว นะครับ ฟังก์ชันต่างๆบอกไปแล้วตัว 800D เนี่ยกับตัว 200D มันก็จะมี wireless ที่เป็น Wi-Fi มีบลูทูธซึ่งเป็นก็แน่นอนเป็นข้อดีนะครับเพราะบลูทูธการเชื่อมต่อมันจะเชื่อมต่อได้ประหยัดพลังงานมากกว่า หน้าจอหมุนได้ มี built-in flash ต่อ external flash ตัวนี้ได้ คือ Canon ผมไม่เข้าใจนะเวลาซื้อมา เขาไม่มีตัวอุดนะครับตัวซ็อกเก็ตของตัวแฟลชมาให้ ยี่ห้ออื่นมีนะ แต่ Canon ไม่มีผมไม่แน่ใจว่า ตัวที่ผมซื้อมันไม่มีเองหรือว่าอะไรเพราะผมเพิ่งใช้ผมมี DSLR ตัวเดียวนะครับ ผมไม่มั่นใจว่าเฉพาะตัวนี้หรือไม่หรือขาดไปแต่โดยส่วนใหญ่ก็ไม่เห็นนะครับ ยี่ห้ออื่นเห็นนะ ลองเปรียบเทียบกันดูแล้วกันว่าใช่หรือไม่ แล้วก็จุดเด่นของทั้ง 800D กับ 200D หรือแม้ 80D เองก็คือเขามี Touch Screen ซึ่งเป็น Touch Screen ที่มันเด่นกว่าเจ้าอื่นเลยนะครับ เจ้าอื่นเนี่ยสู้ไม่ได้ อย่าง Touch Screen ของตัว Fuji นะครับ ก็สู้ Canon ไม่ได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ นะครับตัว A7 Mark II นะครับ ซึ่งก็เป็น Full Frame Sony ด้วยก็ Touch Screen ไม่ได้นะครับ ก็ใช้ได้แต่ปุ่มด้านหลัง ซึ่งแน่นอนครับ สู้ Canon ไม่ได้ถ้าใครชอบ Touch Screen ชอบถ่างชอบกดนะครับ กดเพื่อจะถ่ายภาพสมมติเรากำลังเล็งๆอยู่นะลองถืองี้ใช่ไหมครับเอาถืองี้นะครับ อยากให้ภาพนิ่งเราก็เอื้อมมือขวามาแล้วก็กดแตะกดแตะอย่างเงี้ยได้ แต่เราจะทำแบบกล้องรุ่นใหม่อย่างกล้องโซนี่ที่ว่าเอาฝาพับไว้อย่างงี้นะครับ แล้วเราเอาหน้าไปแนบเราอยากจะเอามือลากไปแบบ touchpad เพื่อที่จะปรับจุดโฟกัสยังทำไม่ได้ แต่เราก็มีข้อดีเพราะว่าเราเปิดเครื่องปุ๊บ เราเห็น เราอยากจะแตะถ่ายภาพตรงไหนเราก็แตะไปเลย มันก็สามารถที่จะถ่ายภาพแล้วก็โฟกัสไปได้ในด้วยในตัว นั่นก็ถือเป็นจุดเด่นนะครับ ดีคนละแบบแล้วกัน นะ ก็ตัว 800D กับ 200D เนี่ยมีทั้งไมโครโฟน port นะครับ ไมโครโฟนแยก แต่จะไม่มีหูฟัง นะครับ มีฟังก์ชัน Time Lapse นะครับ มี Face Detection Face Detection ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นของตัว Canon นะครับ แต่หลายคนก็บอกว่า อุ้ยเดี๋ยวนี้เขามี Eye Detection แล้ว ซึ่ง Eye Detection เราอาจจะต้องไปเล่นในตระกูลใหม่ๆนะครับ อย่างเช่นตัว M50 นะครับ ผมไม่แน่ใจตัว 800D มีหรือไม่ในส่วน Eye Detection เดี๋ยวผมขอเช็คข้อมูลให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าใครสงสัยก็ โพสต์ถามในตัว Channel แล้วกันนะครับ ทั้งสองตัวก็จะเป็น 200D กับตัว 800D ก็เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้ นะครับ จุดด้อยของกล้อง 800D กับ 200D ซึ่งเทียบกับตัว 80D เนี่ยก็คือ ถ้าเป็นจุดด้อยที่เหมือนกันก็คือเขาไม่มีการสั่นนะครับ Canon ไม่มีการสั่นนะครับถ้าไอการสั่นที่เห็นว่าเป็นดิจิตอลเนี่ยเขาใช้ในการถ่ายวิดีโอ แต่การสั่นภาพนิ่งไม่มีนั้นกล้อง Canon ทุกตัวจะต้องพึ่งเลนส์กันสั่นนะครับถ้าการสั่นไม่มีที่เลนส์ก็จะเกิดปัญหาในแง่ของการถ่ายภาพนิ่งนะครับแล้วก็ 200D กับ 800D จะไม่มี seal environment seal นั้นการใช้กล้อง นะครับ ในที่ฝนมีละอองน้ำมีละอองฝุ่นก็ต้องใช้ความระมัดระวัง แต่ตัว 80D มันมี Weather Shield นั้นก็อย่างที่บอกว่าหลายคนที่เขาเทใจมา 80D เนี่ยเพราะว่ามันมี Weather Shield นะครับมันมีพอร์ต หูฟังนะครับแล้วก็แบตเตอรี่ใหญ่ แล้วก็ฟังก์ชันต่างๆเนี่ยมันสอดคล้องกับการถ่ายวิดีโอนะครับจุดปรับต่างๆ แล้วก็ตัวนี้นะครับตัวกล้องรุ่นต่ำเนี่ยตัวนี้นะครับปุ่มตัวนี้ กล้องรุ่นต่ำก็อย่างเช่นตัว M50 นะครับตัวนี้ก็จะเป็นแบบกดแบบ4ทิศทาง6ทิศทางนะครับแต่ตัว ถ้าเป็น 80D จะเป็นหมุนอย่างนี้เห็นไหมครับดังนั้นการหมุนนี้มาช่วยทำให้การปรับค่าได้ง่ายขึ้นดังนั้นกล้องตัวนี้ กล้องโดยทั่วไปอย่างเช่น 80 200D กับ 800D ก็จะมีปุ่มปรับแค่ตรงนี้นะครับแต่ตัวนี้ไม่มี ก็จะเป็นแค่ปุ่มควบคุม4หรือ8ทิศทางแค่นั้นเองนะครับนั้นมันก็จะทำให้มันก็จะมีข้อด้อยนะครับในแง่ของการปรับก็จะปรับได้น้อยกว่า แต่ก็อย่างว่าครับมันเป็นกล้องระดับ entry level มันคงจะปรับหรือเข้าถึงไม่ได้มากมายนักนะครับนั่นก็เป็นจุดที่อยากจะแนะนำนะครับ ก็ถ้าเกิดเรียงลำดับก็จะเรียงลำดับ 200D เล็กสุดนะครับ body เล็กสุด 800D body ใหญ่ขึ้นมานิดนึงแล้วก็ 80D ก็ body ใหญ่ใหญ่ที่สุดถ้าวัดกันในแง่ดังนั้นตัว grip ไม่ต้องพูดถึงนะครับ grip เนี่ยของตัว 800D ก็จะจับกระชับกว่า 200D ก็จับกระชับเหมือนกันนะครับแต่จะกระชับได้น้อยกว่าตัว 80D ก็จับกระชับได้มากกว่า นั่นคือฟังก์ชันนะครับโดยรวมแล้วก็ปุ่มเปิดปิดอ่ะนะครับถ้าปุ่มเปิดปิดเนี่ยปุ่มเปิดปิดส่วนใหญ่ของตัว Canon มันจะ เขาเรียกว่าจะ follow ตามนะครับ ตัว dial นะครับ dial อยู่ตรงนี้นะครับ dial อยู่ตรงนี้ ปุ่มเปิดปิดถ้าเป็นของ 800D นะครับ dial 800D จะย้ายจากนี้มาตรงนี้นั้นปุ่มเปิดปิดก็จะตามมาด้วยนะครับแต่ของตัว 200D เนี่ยผมจำไม่ได้ว่าปุ่มมันอยู่ตรงไหน ยังไม่ได้จับนะครับ ไม่จับลืมไปละลืมจับนานมากแล้ว คือมีการเทียบสเปคกันในเว็บไซต์ต่างประเทศว่าไอ้ 200D กับ 800D มัน แตกต่างกันตรงไหน โดยส่วนใหญ่ก็จะ ให้โหวตให้คะแนนเท่ากัน ในการทำงานในทุกฟังก์ชัน เพราะมันแตกต่างกันน้อยมาก ดังนั้นถ้าในมุมมองของผมเนี่ย ถ้าเกิดคุณ อยากจะซื้อกล้อง นะครับ แล้วก็คุณซีเรียสเรื่องขนาดนะซีเรียสเฉพาะขนาด นะว่าขนาดเล็กอยากได้กล้องขนาดเล็กคุณก็ไปเอา 200D แต่ถ้าคุณอยากได้กล้องขนาดใหญ่ขึ้นมานิดนึงแต่ไม่มีงบไป 80D แบบตัวเนี้ยคุณก็ไป 800D เพราะมันก็มีความทันสมัยใกล้เคียงกับ 80D เลยแหละเพียงแต่ว่ารูปทรงมันไม่มีจอด้านบนนะครับแล้วมันก็มีฟังก์ชันนะครับก็คือถ้าเราพูดง่ายๆคือ 800D ก็คล้ายๆกับตัวท็อปของตัว same ของตัว entry level นะครับตัวท็อปของตัว entry level แต่ถ้าเกิดมีงบนิดนึงนะครับเราไม่ซีเรียสเรื่องประกันศูนย์คุณก็ไปเลือกประกันล้านนะครับราคาของ 800D นะครับ กับ 80D 800D ของประกันศูนย์นะครับกับ 80D ของประกันล้านราคาไม่แตกต่างกัน แต่เวลามีประกันคุณก็ต้องรับผิดชอบเวลาไม่มีประกันคุณต้องรับผิดชอบเองนะคุณก็ลอง trade off เอาละกัน ผมคงบอกไม่ได้หรอกครับอะไรมันจะเสียหรือไม่เสียนะครับมันขึ้นกับดวงแล้วกันอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์มันเอาแน่เอานอนไม่ได้นั่นก็สรุปให้ฟังง่ายๆนะครับว่ากล้องเนี่ยในตระกูลถ้าคุณสงสัยในเรื่องของการใช้งานนะครับคุณก็ไปดูไม่ว่าจะเป็น 200D คุณก็ไปดูในวิดีโอของการรีวิว 800D ก็ได้นะครับมันพอๆกัน หรือคุณจะไปดูรีวิวใน 80D ก็ไม่น่าเกลียดเพราะมันเป็นกล้องในตระกูลเดียวกันเพียงแต่มีฟังก์ชัน เขาเรียกว่ามินิมัลแตกต่างกันนะครับส่วนแน่นอนครับในการเข้าถึงในฟังก์ชันการ access ต่างๆกล้องตัวที่ระดับสูงกว่ามันก็จะมีปุ่มในการเข้าถึงได้ง่ายกว่าและมีฟังก์ชันปุ่มกดมากกว่าแค่นั้นเองนั้นถ้าเกิดคุณไปเล่นตัวกล้องขนาดใหญ่นะครับอย่างพวก 5D คุณก็จะเจอปุ่มกดเนี่ยด้านหลังจอเนี่ยด้านข้างซ้ายมือเนี่ยเยอะมากๆนะครับก็เป็นว่า เป็นไอเดียสำหรับคนที่สอบถามเข้ามาแล้วกันนะครับว่าไอตัว200D 800D มันแตกต่างกันตรงไหนเอาหลักๆแค่นี้แล้วกันนะครับหลักๆก็คือ 1 ตัวจุดโฟกัสนะครับ 2 การดีไซน์ 3 น้ำหนัก นะครับแล้วก็ ตัวที่ 4 ก็น่าจะเป็นตัว ISO นะครับแต่ ISO ก็รุ่นใหม่ก็ดันได้มากกว่าแต่โดยรวมก็เป็นกล้องที่ดีทั้ง 3 โมเดล 200D 800D หรือไม่ก็ 80D ก็เลือกเอาที่ชอบตามงบประมาณแล้วกันก็ขอบคุณสมาชิกทุกท่านที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ